โครงการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม อ่างเก็บน้ำแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ พื้นที่ตลอดสองฝั่งลำน้ำแม่วาง ส่วนใหญ่มีลักษณะเป็นที่ราบลุ่ม ราษฎรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม แต่มักประสบปัญหาความเดือดร้อนจากการขาดแคลนน้ำทำการเกษตร เมื่อเข้าสู่ฤดูฝนประสบกับปัญหาอุทกภัย จากปัญหาดังกล่าว ราษฎรในพื้นที่อำเภอแม่วาง อำเภอดอยหล่อ อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ ได้ทำหนังสือขอการสนับสนุนการก่อสร้าง อ่างเก็บน้ำแม่วาง ถึงกรมชลประทานเพื่อแก้ไขปัญหา การขาดแคลนน้ำเพื่อทำการเกษตร น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค รวมทั้งบรรเทาภัยแล้งในหมู่บ้านต่างๆ ตลอดลำน้ำแม่วาง ที่ผ่านมากรมชลประทานได้ทำการศึกษา และจัดทำรายงานวางโครงการมาเป็นลำดับ แต่เนื่องจากพื้นที่หัวงานและอ่างเก็บน้ำบางส่วน อยู่ในพื้นที่ชั้นคุณภาพลุ่มน้ำชั้นหนึ่ง ซึ่งเข้าข่ายโครงการหรือกิจการที่ต้องจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้พื้นที่บางส่วนอยู่ในเขตพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติแม่ขานและป่าแม่วาง จึงจัดอยู่ในประเภทโครงการที่ต้องจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม ตามข้อกำหนดของกฎหมาย และระเบียบที่เกี่ยวข้อง เพื่อส่งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้ความเห็นชอบต่อรายงาน และเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อผ่อนผันการใช้พื้นที่ลุ่มน้ำชั้นหนึ่งก่อน จึงจะสามารถก่อสร้างโครงการได้ จนกระทั่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กรมชลประทานได้รับการอนุมัติงบประมาณการจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม และได้มอบหมายให้กลุ่มบริษัทที่ปรึกษา ประกอบด้วยบริษัท Creative Technology จำกัด และบริษัท อินฟาทาน คอนซัลแทนท์จำกัด ดำเนินการศึกษาความเหมาะสม การประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม จัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อม และติดตามตรวจสอบผลกระทบสิ่งแวดล้อม ตลอดจนดำเนินงานด้านการมีส่วนร่วมของประชาชนไปพร้อมกัน ภายใต้ชื่อ โครงการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม อ่างเก็บน้ำแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ จากผลการศึกษาความเหมาะสมของโครงการ สรุปได้ว่าที่ตั้งเขื่อนที่เหมาะสมจะอยู่ในเขตพื้นที่หมู่หนึ่ง บ้านใหม่ปางเดิม ตำบลบ้านกาด อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ โดยตัวเขื่อนจะเป็นเขื่อนหินถมแกนดินเหนียว มีความยาว เจ็ดร้อย เมตร กว้าง เก้า เมตร สูง แปดสิบ เมตร สร้างปิดกั้นลำน้ำแม่วาง อาคารระบายน้ำล้น และอาคารท่อส่งน้ำลงลำน้ำเดิม อยู่ทางฝั่งซ้ายของตัวเขื่อน อ่างเก็บน้ำมีระดับเก็บกักปกติ บวก สามร้อยเก้าสิบห้า เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง สามารถเก็บกักน้ำได้ ยี่สิบห้าจุดสี่สอง ล้านลูกบาศก์เมตร สามารถส่งน้ำให้กับพื้นที่รับประโยชน์ สี่ห หมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ไร่ ครอบคลุม แปดสิบสอง หมู่บ้าน สิบเอ็ด ตำบลของอำเภอแม่วาง อำเภอสันป่าตอง และอำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ โดยรูปแบบการส่งน้ำของโครงการจะส่งผ่านฝายจำนวน สิบเอ็ด แห่งเข้าสู่ระบบชลประทานของโครงการชลประทานชุมชนแม่วาง มีพื้นที่ชลประทานในฤดูฝนจำนวน สามหมื่นแปดพันสองร้อย ไร่ พื้นที่ชลประทานฤดูแล้งจำนวน สองหมื่นสี่ร้อย ไร่ การก่อสร้างโครงการจะทำให้น้ำท่วมถนนทางหลวงชนบทหมายเลข ชม สี่ศูนย์หนึ่งหก ประมาณ สี่จุดแปดห้า กิโลเมตร โดยจะมีการก่อสร้างถนนทดแทนทางฝั่งซ้ายของอ่างเก็บน้ำและปรับปรุงผิวจราจรรวม เจ็ดจุดแปด กิโลเมตร ถนนทดแทนทางฝั่งซ้าย หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เมตร พร้อมก่อสร้างระบบส่งไฟฟ้าขนาด ยี่สิบสอง เค วี ทดแทนระบบส่งไฟฟ้าเดิม เพื่อใช้เป็นเส้นทางสัญจร และสนับสนุนการท่องเที่ยวชุมชน ในส่วนการศึกษาประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม ได้ดำเนินการตามแนวการจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมของสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งครอบคลุมทั้งทรัพยากรทางกายภาพ ทรัพยากรทางชีวภาพ คุณค่าการใช้ประโยชน์ของมนุษย์ และคุณค่าต่อคุณภาพชีวิต ซึ่งตลอดกระบวนการศึกษาได้จัดให้มีกิจกรรมการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในทุกขั้นตอน โดยการประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนจำนวน สี่ ครั้ง การตรวจสอบพื้นที่โครงการ การหารือกับผู้นำชุมชน กลุ่มผู้ประกอบการท่องเที่ยวลำน้ำแม่วาง กลุ่มองค์กรผู้ใช้น้ำ ทำให้ได้ข้อมูลสะท้อนสภาพความเป็นจริงของสถานการณ์ในพื้นที่เป็นอย่างดี เพื่อให้การพัฒนาโครงการมีความสอดคล้องกับสภาพพื้นที่และความต้องการของประชาชน เมื่อมีการพัฒนาโครงการอ่างเก็บน้ำแม่วาง คาดว่าจะมีผลกระทบที่สำคัญ พร้อมทั้งมีมาตรการลดผลกระทบ อาทิ ด้านทรัพยากรป่าไม้ มีผลกระทบต่อพื้นที่ป่าไม้บริเวณที่ตั้งหัวงาน อ่างเก็บน้ำ และองค์ประกอบอื่นๆของโครงการ ในเขตอุทยานแห่งชาติแม่วาง อุทยานแห่งชาติออบขานเตรียมการ และป่าสงวนแห่งชาติป่าออบขาน และป่าแม่วาง และป่าสงวนแห่งชาติป่าจอมทอง รวม หนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม ไร่ ทั้งนี้ได้กำหนดมาตรการปลูกป่าทดแทนการก่อสร้างฝายต้นน้ำลำธารเพื่อดักตะกอนและเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับพื้นที่ป่าไม้บริเวณรอบอ่างเก็บน้ำ ด้านสัตว์ป่า การก่อสร้างโครงการมีการตัดฟันต้นไม้เพื่อเปิดพื้นที่โล่ง สภาพถิ่นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าถูกรบกวน จึงมีมาตรการผลักดันเคลื่อนย้าย และอพยพสัตว์ป่าออกไปจากพื้นที่ก่อสร้าง ด้านที่ดินทำกิน การก่อสร้างโครงการบริเวณอ่างเก็บน้ำที่ตั้งหัวงาน องค์ประกอบและถนนทางเข้าโครงการ จะมีผลกระทบต่อที่ดินทำกิน พื้นที่ทำการเกษตร ซึ่งขั้นตอนการก่อสร้างจะมีการสำรวจที่ดินเพื่อจ่ายค่าชดเชยที่ดินและทรัพย์สินแก่ประชาชนอย่างละเอียดต่อไป ด้านคุณภาพน้ำผิวดิน ช่วงระหว่างก่อสร้าง มีการเปิดหน้าดิน ขุดดินฐานราก จะเกิดการชะล้างพังทลายของดิน และพัดพาตะกอนดินลงสู่ลำน้ำแม่วาง ทำให้น้ำขุ่น และมีมาตรการป้องกันลดผลกระทบ โดยจัดทำบ่อดักตะกอน และเปิดหน้าดินเท่าที่จำเป็น ด้านคุณภาพอากาศ ช่วงระหว่างก่อสร้างบริเวณหัวงาน และถนนทดแทนทำให้เกิดฝุ่นละออง ได้มีมาตรการป้องกันลดผลกระทบ โดยฉีดพรมน้ำพื้นที่ก่อสร้าง และถนนทางเข้าออกปิดคลุมวัสดุก่อสร้าง จำกัดความเร็วของรถบรรทุกขนส่ง เพื่อส่งเสริมศักยภาพด้านการท่องเที่ยว จึงได้กำหนดแผนงานการปรับสภาพภูมิทัศน์ บริเวณหัวงาน และอ่างเก็บน้ำแม่วาง ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว รวมทั้งจัดทำแผนการล่องแพให้เหมาะสม เพื่อให้เกิดประโยชน์และกระจายรายได้ในท้องถิ่น นอกจากมาตรการป้องกันแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อมข้างต้นแล้ว ยังได้กำหนดแผนปฏิบัติการป้องกันแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อม และแผนติดตามตรวจสอบผลกระทบสิ่งแวดล้อม ซึ่งจะดำเนินการควบคู่กับการก่อสร้าง เพื่อลดผลกระทบให้น้อยที่สุดที่จะเกิดขึ้นกับการพัฒนาโครงการ หรืออยู่ในระดับที่ยอมรับได้ อาทิเช่น แผนปรับปรุงคุณภาพดิน แผนส่งเสริมการเกษตร แผนส่งเสริมการพัฒนาอาชีพ แผนการก่อสร้างหน่วยป้องกันรักษาป่าแห่งใหม่ เพื่อสนับสนุนงานป้องกันรักษาป่าและสัตว์ป่า แผนป้องกันผลกระทบต่อแหล่งโบราณคดี แผนด้านสาธารณสุข รวมทั้งการจัดตั้งองค์กรกลุ่มผู้ใช้น้ำให้เข้ามามีส่วนร่วมบริหารจัดการน้ำ เพราะน้ำจะทำให้คุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่โครงการดีขึ้น และยังช่วยเพิ่มศักยภาพการผลิต ผลผลิตจากการใช้ทรัพยากรในพื้นที่ให้เกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่า ดังนั้น การดำเนินการโครงการอ่างเก็บน้ำแม่วาง จะก่อให้เกิดการพัฒนาแหล่งน้ำ เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนที่เกิดขึ้น เพื่อให้การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ก่อประโยชน์สูงสุดกับการอุปโภคบริโภค และกิจกรรมอื่นๆของประชาชนในพื้นที่ และให้โครงการเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน และสามารถยกระดับพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ ส่งเสริมรากฐานทางเศรษฐกิจและสังคม อันเป็นฟันเฟืองที่สำคัญในการพัฒนาประเทศให้ก้าวหน้าอย่างมั่นคงและยั่งยืนต่อไป ชลประทาน งานเพื่อแผ่นดินไทย กรมชลประทาน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์